สองอย่างที่เราจะสามารถสังเกตตัวเองได้ว่าณขณะหนึ่งหนึ่งเรามีมุมมองเชิงบวกไหมก็คือคำพูดที่เราอุทานออกมาพูดออกมาหรือคิดอยู่นะฮะสองอย่างนะมองอดีตกับมองอนาคตนั่นเอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Inner Corner นะครับทางเพจ Inner Corner แล้วก็ YouTube Inner Corner ซึ่งหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้จะเป็นเรื่องของความหวังนะฮะเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญนะครับของ ไอ ดี จี หรือว่า Inner Development Guide นะก็คือเรื่องของ Hope and Optimism ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ไอ ดี จี เป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นในภาพตอนนี้นะครับเป็นวงกลม เป็นรูปเหลี่ยมรูปทรงต่างๆนะครับห้าสีแบบนี้ก็แทนห้ามิติวันนี้นะฮะเราจะมาพูดในมิติของ acting นะครับนะ acting ก็คือด้านขวาสุดนี้ใช่ไหมฮะสีเปลือกมังคุดหรือว่าสีเลือดหมูนี่แหละนะฮะ ก็จะมีห้าอย่าง courage Hope and Optimism Conscious use of resources Proactivity แล้วก็ Resilience นะครับวันนี้เราจะคุยกันตัวที่สองนะฮะ นี่นะครับ Hope and Optimism Hope and Optimism นะความหวังและการมองโลกในแง่ดีการสร้างและรักษาความเชื่อร่วม share belief ความเชื่อร่วม ในความสามารถของเราที่จะสร้างอนาคตที่ยุติธรรมครอบคลุมก็คือ inclusive และยั่งยืนมากขึ้น นะอันนี้ก็คือความหมายของ Hope and Optimism ผมได้เขียนบทความไว้ว่าเรื่องของการมีมุมมองเชิงบวกเนี่ยเป็น หนึ่งใน emotional and social competency เขาบอกว่าเราแน่ใจไหมว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีมุมมองเชิงบวก อืมเหมือนเราก็รู้สึกว่า เออผมก็ว่าผมมีมุมมองเชิงบวกนะ นะฮะแต่คราวนี้พอเขายกตัวอย่างอันนึงก็พบว่าเออเราเราก็อาจจะต้องพัฒนาเรื่องนี้ฮะเขาบอกว่าถ้าเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงวันหนึ่งถ้าคนชมเราเยอะแยะมากมายเลยแล้วมีข้อความข้อความหนึ่งติตำหนิเราอะไรลักษณะเนี้ยเราจะรับได้มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะพอตกกลางคืนมาจะมานอนหลับพักผ่อนเนี่ยเราจะคิดถึงคำชมหรือว่าเราจะคิดถึงคำตำหนินะผมก็รู้สึกเลยว่าเออโดยธรรมชาติ เออของผมเนี่ยน่าจะโฟกัสคำตำหนินะนะแล้วซึ่งอันนี้สอดคล้องกับเรื่อง negative bias อคติเชิงลบที่เราจะโฟกัสเรื่องลบๆก่อนเรื่องเชิงบวกอยู่แล้วนะครับข่าวข้อมูลข่าวสารต่างๆมีเชิงบวกเชิงลบนะฮะเราก็จะเล่าบอกต่อกันในเรื่องข่าวร้ายอะไรที่เป็นเรื่องลบๆเราจะ จดจำได้ง่ายเล่าต่อได้ง่ายอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ส่วนหนึ่งผมก็เป็นส่วนหนึ่งในนี้เช่นกันนะครับเพื่อ อันนี้มันเป็นนกลไกที่เราต้องการการอยู่รอดเพราะฉะนั้นเราเจอข่าวร้ายเราจะเฝ้าระวังเราเลยพูดเรื่องข่าวร้ายซะเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ฝึกตัวเองให้มองในแง่ดีให้เพิ่มพื้นที่ในชีวิตให้มากขึ้นนะครับเรื่องร้ายไม่ได้แปลว่าปฏิเสธแต่ว่าเรื่องดีก็มีให้พูดถึงเหมือนกันนะครับถ้าเราสามารถฝึกตัวเองได้แบบนี้ก็จะมี หรือว่ามุมมองเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ต้องฝึกเลยนะพอเขายกตัวอย่างเรื่องนี้มาผมก็เห็นว่าเอ้ยตัวเองก็ต้องฝึกฮะบอกว่าสมองเราจะมีพื้นที่ในส่วนที่เรียกว่า Broca's area เป็นสมองส่วนหน้าแล้วก็เยื้องมาทางฝั่งซ้าย ตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาการพูดโดยรวมแล้วสมองส่วนนี้ก็เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมอันหลากหลาย เกี่ยวข้องต่อการพัฒนาเชิงบวกนะฮะ อันนี้คือสมองส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาส่วนนี้เลยนะฮะ แล้วคราวนี้มุมมองเชิงบวก ถ้าเรามีมุมมองเชิงบวกนี้จะสังเกตได้อย่างไร มุมมองเชิงบวกเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด สอง มิติอ่าสองมิติที่เราจะสามารถสังเกตได้นะครับหนึ่งก็คือเราเนี่ยให้ความหมายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร ถึงแม้จะเป็นเรื่องลบๆก็ตาม พอเกิดสถานการณ์ลบๆขึ้น เราจะรู้สึกว่าโอ้แย่แล้วมันแก้ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าให้ความหมายแบบนี้เรียกว่า pessimistic explanatory style นะครับ เป็นการบอกว่าโอ้มันแก้ไม่ได้หรอก เป็นการมองในแง่ลบ อันนี้คือเอ่อการอธิบายโดยอาจารย์มาร์ตินซิลิกแมนนะครับ ก็คือผู้ที่นำเสนอเรื่องจิตวิทยาเชิงบวกนี่แหละ positive psychology นะครับ ในขณะที่ถ้าเรามี positive outlook นะครับ เราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เราจะเชื่อมั่นนะ แล้วก็บอกว่ามันน่าจะมีทางผ่านพ้นสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ไปได้นะครับ ถ้าสังเกตจากคำพูดของเราก็จะเห็นว่าบางทีเราก็อาจจะมีมุมมองเชิงลบ บางทีเราก็จะมีมุมมองเชิงบวก ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากฟื้นตัวเองอยากฝึกตัวเองนะครับ ก็ลองมองหาความความเป็นไปได้ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ ในมุมใดมุมหนึ่งแม้ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายเลวร้าย ถ้าเราสามารถย้อนกลับไปขอบคุณได้นะครับ เขาบอกว่าเป็นก็เป็นสัญญาณสัญญาณหนึ่งที่ทำให้เราสามารถกลับมาสู่ปัจจุบัน แล้วก็สามารถที่จะก้าวไปสู่ข้างหน้าได้ด้วยมุมมองเชิงบวกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งที่เราจะสามารถสังเกตได้ว่าเราเป็นคนที่มีมุมมองเชิงบวกไหม ก็คือเวลาเกิดสถานการณ์ขึ้นไปแล้ว เราพร่ำบ่นนะครับ เราพร่ำบ่นหรือพูดเชิงลบกับมัน หรือว่าเราสามารถที่จะขอบคุณเห็นประโยชน์แล้วก็เห็นหนทางนะอันนี้ก็คือข้อสังเกตที่หนึ่ง ข้อสังเกตที่สองครับ เวลาพูดถึงเป้าหมายสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะพูดถึงสิ่งนั้นอย่างไร เช่น โอ้โห มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นการมีการมีคำพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเรามีมุมมองไม่ได้เชิงบวกละ การมีมุมมองเชิงบวกคือการคาดการเชื่อว่ามันเป็นไปได้นะครับ เชื่อว่ามันเป็นไปได้ อันนี้คือเรื่องราวของอนาคต dispositional optimism นะครับ ซึ่งแม้สถานการณ์จะดูเลวร้ายเป็นไปไม่ได้ในมุมมองคนอื่น แต่เรายังรู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสองอย่างที่เราจะสามารถสังเกตตัวเองได้ว่าณขณะหนึ่งหนึ่งเรามีมุมมองเชิงบวกไหม ก็คือคำพูดที่เราอุทานออกมา พูดออกมา หรือคิดอยู่นะฮะ สังเกตดูนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกขอบคุณ เรารู้สึกว่าอ่ามันผ่านไปแล้ว แล้วก็ต่อไปเนี้ยมันก็มีทางที่จะดีขึ้น ก็แสดงว่าเรามีมุมมองเชิงบวก รวมถึงถ้าเห็นเป้าหมายในอนาคตว่าจะทำอะไรสักอย่าง จะขึ้นภูเขาสักลูก จะทำโครงการอะไรสักอย่างเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะฮะสองอย่างนะ มองอดีตกับมองอนาคตนั่นเองนะฮะ คราวนี้มันก็ต้องมีสมดุลเหมือนกันนะ ถ้าเราเนี่ยมีมุมมองเชิงบวกมากเกินไป มันก็จะทำให้เราเสี่ยงนะครับ มีความเสี่ยงต่อสิ่งต่างๆ โดยที่ไม่มองในผลร้ายก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้ใช่ไหม เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย บางทีการมีมุมมองเชิงลบก็มีประโยชน์ จุดหนึ่งที่น่าสนใจระหว่างการมีมุมมองเชิงบวก หรือมีมุมมองเชิงลบก็คือสติใช่ไหมครับ สติที่จะเลือกนะฮะว่าเราจะคิดอะไร คิดแค่ไหนนะฮะหรือว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เราช้าลงตรงนี้ที่เราเป็นผู้เลือกและมองเห็นความคิดตัวเองอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นความสามารถในเรื่องของ critical thinking การคิดเชิงวิพากษ์ไม่ได้แปลว่าการคิดบวกหรือลบ แต่รู้ว่าเราควรจะคิดแบบไหนมองแบบไหนนะฮะอันนี้คือจังหวะนะฮะที่เราจะสังเกตถึงความคิดของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นการความคิดเชิงลบก็มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้า แต่โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์มีสิ่งนี้อยู่แล้วนะฮะ มีสิ่งนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เชียร์ให้ฝึกให้บ่มเพาะกันก็คือเรื่องเชิงบวกนะ นักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยจะใช้เวลา หก สัปดาห์ก่อนแข่งจริงในการฝึกซ้อมในจินตนาการ เรียก mental rehearsal ว่าเราเช่นสมมุติเราเล่นบาสเราก็จินตนาการว่าเล่นอย่างสนุกส่งบอลรับบอลแล้วก็ชูต ลงอย่างงดงามเราก็ชนะอะไรลักษณะนี้เขาก็ใช้กันด้วยนะครับเรียกว่ามีผล นะครับผมก็มีกิจกรรมที่ทำเวิร์กช็อปกับผู้เรียนแล้วก็ให้ผู้เรียนเป็นผู้พิสูจน์เรียนกันแบบวิทยาศาสตร์ให้ผู้เรียนเป็นผู้พิสูจน์เองว่าละระหว่างเราคิดลบคิดบวกคิดไปทางซ้ายคิดไปทางขวาเนี่ยสิ่งที่ปรากฏขึ้นมันตรงกับความคิดเราไหม ปรากฏว่า นะฮะ ตรงนะฮะ ความคิดเราเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมความคิดได้แต่เราสามารถบ่มเพาะเหตุปัจจัย นะครับให้เกิดความงอกงามให้เกิดทิศทางต่างๆในชีวิตได้จากคำพูดของเรา นะครับคำพูดเชิงบวกคำพูดเชิงลบมีผลต่อชีวิตนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีอีกคำหนึ่งด้วยครับก็คือ realistic outlook การมองตามความเป็นจริงนะครับอย่างชาวพุทธเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มองตามความเป็นจริงให้เหมาะตามสถานการณ์ รวมถึงเวลามองเชิงบวกเนี่ย ผมรู้สึกว่าจะจะต้องมีสอง สองเรื่องที่คู่เข้ามาถ้าเราเป็นคนมองเชิงบวกเพราะเราโดยงานวิจัยเรารู้ว่าการพูดเชิงบวกการพูดถึง solution จะนำพาทีมนำพาองค์กรไปสู่การแก้ปัญหาหรือทางออกได้ดีกว่าการพูดวนในในอ่างปัญหา นะครับเรารู้เรื่องนี้ดีแต่อาจจะมีสักสองเรื่องที่จะเติมเข้ามาเวลาที่เราคิดเชิงบวกหรือมองมุมบวกนะครับก็คือเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตน นะฮะเรียกว่ามีความมั่นใจแต่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะสังสังเกตวัฒนธรรมที่เราอยู่ว่าวัฒนธรรมตรงนั้นเขาต้องการความมั่นใจแค่ไหนการพูดคุยในลักษณะไหนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นทักษะทางสังคมที่เพิ่ม เพิ่มเติมเข้ามา social awareness แล้วก็ humility นะฮะก็อาจจะเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาทำให้เราเนี่ยมี realistic outlook หรือมุมมองตามความเป็นจริงแล้วก็ปรับตัวสื่อสารให้เหมาะด้วยนะครับไม่กลายเป็นเขาเรียกว่า positive toxic หรือบวกอย่างเดียวนะฮะบวกจัดเลยบวกแบบหลับหูหลับตานะฮะ ก็เป็น positive toxic นะนะครับ แล้วก็จะทำให้คนที่อยู่รอบตัวที่เขายังไม่ได้จูนกับเราเนี่ยเกิด trauma เกิดปม เกิดการ disconnect กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควบคู่กันไปกับเรื่องมุมมองเชิงบวก ผมมองว่า social awareness สำคัญจริงๆนะครับใครสนใจเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามีหนังเรื่องหนึ่งนะฮะผมชอบมากแล้วก็ทำได้ดีนะครับ เรื่อง Wonder Woman นะมีหินวิเศษให้คนเนี่ยสามารถขอสิ่งต่างๆ ได้ตามที่ต้องการ แต่เรื่องก็ดำเนินไปพร้อมๆ กับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนอื่น เช่นถ้าเราขอให้ตัวเองก็ผลกระทบก็จะเกิดขึ้นกับคนที่รัก ถ้าเราขอให้คนที่รักผลกระทบก็จะเกิดขึ้นกับสังคมนะครับ เรียกว่ามีการจัดสมดุลในจักรวาลอยู่ตลอดเวลา ทันทีที่เราขอให้ตัวเองขอให้ตัวเองเนี่ยกำลังเกิดผลเสียกับคนอื่นอยู่นะครับ เรื่องนี้ดีมากๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็กลายเป็นจุดอ่อนของการมองบวกอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราลืมใส่ใจสิ่งที่เรียกว่า social awareness หรือสมดุลภาพรวมของสังคมที่อยู่ร่วมกันนะครับ แต่สำหรับคนนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ฉันขอบวกก่อนเพราะชีวิตเนี่ยแทบจะยืนยังไม่ไหวเลยนะครับ ก็เชียร์ให้บวกกันเต็มที่ก่อนนะครับ เพื่อให้เรายืนได้นะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งสตินิดนึงว่ามันพอดีกับชีวิตเราหรือยังหรือว่าจะยังต้องวิ่งกระโจนไปข้างหน้าอยู่เข้ากระบวนทัศน์เดิมแล้วกัน จริงๆไม่เดิมละปัจจุบัน <laughs> กระบวนทัศน์ที่เธอจะต้องเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในหัวแถว ฉันจะต้องเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของสังคมนี้ ฉันจะต้องไปยืนหัวแถวนะฮะ ผมรู้สึกว่าไม่มีพฤติกรรมหรือการตัดสินใจไหนถูกหรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันอยู่ที่เจตนาและบริบทเสมอเลยนะฮะ ทุกเรื่องไม่สามารถฟันธงได้ ทันทีที่เรามีคำคมเราอาจจะต้องมีข้อแม้หรือข้อยกเว้นไว้ตลอดเวลา เอาละนะฮะ อันนี้คือเรื่องราวของเรื่องเชิงบวกนะครับ ก็ผมก็ขอ offer หรือเสนอเพิ่มเติมเรื่อง social awareness การตระหนักรู้ในสังคมด้วย เราพอยืนได้บ้างแล้ว พอแข็งแรงบ้างแล้วเนี่ย เราก็เริ่มคิดถึงสังคม อยู่ด้วยกันได้ยังไง เดินไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นกระบวนทัศน์ใหม่ รู้แล้วว่าการคิดเชิงบวก การพูดเชิงบวกมันมีประโยชน์เนี่ย เราก็ใส่ใจกับสังคมด้วย เพื่อไม่ให้เกิด positive toxic นะครับ หรือผลร้าย ผลกระทบเชิงลบได้ นั่นเอง แต่ก็ยังเชียร์ <laughs> นะพูดแล้วงงไหม ก็ยังเชียร์ให้ให้เราเนี่ยคิดเชิงบวกมากกว่า เพราะว่ามนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาให้คิดเชิงลบอยู่แล้ว เชิงเรื่องเชิงบวกเราต้องฝึกเอานะเพราะฉะนั้นก็เพิ่มได้แน่นอนนะครับ เพิ่มกันขึ้นมานะครับ เพิ่มกันขึ้นมาให้พอดีนะครับ หลังจากพอดีแล้วก็ลองสังเกตสังคมด้วยนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะ อันนี้คือเรื่องที่พอจะแบ่งปันกันได้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับในเพจ Inner Corner และ YouTube Inner Corner ขอบคุณทุกคนมากครับ